ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง ปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเพื่อทรมานท่านอุรุเวลากัสสปะและบริวาร ก็มาถึง ปาฏิหาริย์คือเรื่องการผ่าฟืน ก็สมัยนั้นชฎิลเหล่านั้นปรารถนาจะบำเรอไฟ แต่ไม่อาจจะผ่าฟืนได้ จึงชฎิลเหล่านั้นได้มีความดำริต้องกันว่าข้อที่พวกเราไม่อาจผ่าฟืนได้นั้น คงเป็นอิทธานุภาพของพระมหาสมณะ ไม่ต้องสงสัยเลยครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับอุรุเวลากัสสปะว่า ดูกรกัสสปะ พวกชฎิลจงผ่าฟืนเถิด เพียงรับสั่งอย่างนั้น พวกชฎิลก็สามารถผ่าฟืนกันได้ ชฎิลทั้งหลายได้ผ่าฟืนถึง500ท่อนคราวเดียวเท่านั้น คือชฎิลก็500คนนะครับ แล้วก็ผ่ากันคนละท่อน จากการผ่าเป็นครั้งเดียวเท่านั้นก็ ผ่าฟืนได้โดยสะดวก อุรุเวลากัสสปะก็มาคิดว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ถึงกับให้พวกชฎิลผ่าฟืนได้ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเรา ก็คิดแบบเดิมนะฮะ ประการต่อไปก็คือ พวกชฎิลปรารถนาจะบำเรอไฟแต่ไม่อาจจะก่อไฟให้ลุกติดได้ ก็คิดเหมือนเดิมนะฮะคิดว่าคงเป็นอานุภาพของพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็รับสั่งให้ พวกชฎิลสามารถที่จะจุดไฟได้ พวกเหล่านั้นก็จุดไฟได้ อุรุเวลากัสสปะก็คิดแบบเดิมคือถือว่า สมณะเนี่ยมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากถึงกับ ให้ติดไฟได้แต่คงไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนกับพวกท่าน แล้วต่อมาเมื่อติดไปแล้วก็เกิดต้องการจะดับขึ้นมามันก็ดับไม่ได้ พวกนี้ก็ปรงใจเชื่อว่าเกิดเพราะอานุภาพของพระพุทธเจ้าที่ทรงบันดาลให้เป็นเช่นนั้น พระเจ้าก็รับสั่งกับอุรุเวลกัสสปะให้สามารถดับไฟได้ พวกนั้นก็ดับไฟได้ ก็ดับไฟ500กองในเวลาครั้งเดียวแต่นั้นเองก็สามารถจะดับได้ อุรุเวลกัสสปะก็คิดเหมือนเดิม ว่ามหาสมณะเนี่ยมีอานุภาพมาก สามารถที่จะให้พวกชฎิลทั้ง500เนี่ยดับไฟในเวลาเดียวกันได้ แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ ก็ ต่อไปก็เป็นปาฏิหาริย์กองไฟ พวกชฎิลเหล่านั้นพากันดำลงบ้างผุดขึ้นบ้างทั้งดำทั้งผุดบ้างในแม่น้ำเนรัญชรา ในราตรีหนาวเหมันตฤดู ระหว่างท้ายเดือน3ต้นเดือน4ในสมัยนั้น น้ำค้างตก ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงนิรมิตกองไฟไว้500กอง สมาให้ชฎิลเหล่านั้นขึ้นจากน้ำ แล้วจะได้ผิง ชฎิลเหล่านั้นได้มีความดำริต่อกันว่าต้องกันว่าข้อที่กองไฟเหล่านั้นถูกนิรมิตขึ้นไว้ ต้องเป็นอิทธานุภาพของพระมหาสมณะไม่ต้องสงสัยเลย กันแล้วชฎิลอุรุเวลากัสสปะก็ได้มีความดำริว่าพระมหาสมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ถึงกับนิรมิตกองไฟไว้ ได้มากมายถึงขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นพรานเหมือนเรา มาถึงปาฏิหาริย์เกี่ยวกับน้ำท่วม ก็ในสมัยนั้นเมฆใหญ่ในสมัยที่มิใช่ฤดูกาลยังฝนให้ตกแล้ว พวกน้ำใหญ่ได้ไหลนองไป ประเทศที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่นั้นถูกน้ำท่วมขณะนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงดำริว่าไฉนหนอเราพึงบันดาลให้น้ำห่าง ออกไปโดยรอบ แล้วก็จงกรมอยู่บนภาคพื้นนั้นมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมาตอนกลาง กันแล้วก็ทรงบันดาลให้น้ำห่างออกไป หมายความว่าน้ำก็เป็นกำแพงล้อมรอบพระพุทธเจ้าอยู่ ไม่สามารถจะไหลเข้าไปได้ในบริเวณรัศมีตรงนั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จจงกรม อยู่บนภาคพื้นที่มีฝุ่นฟุ้งตลบไป ต่อมาชฎิลอุรุเวลากัสสปะกล่าวว่าพระมหาสมณะอย่าได้ถูกน้ำพัด ไปเสียเลย ดังนี้แล้วพร้อมด้วยชฎิลมากด้วยกัน ได้เรือไปสู่ประเทศที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ได้เห็นพระผู้มีพระภาคทรงบันดาลให้น้ำห่างออกไป โดยรอบแล้วเสด็จจงกรมอยู่บนภาคพื้นอันมีฝุ่นฟุ้งขึ้นตอนกลาง แล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่มหาสมณะ ท่านยังอยู่ที่นี้ดอกหรือพระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละกัสสปะเรายังอยู่ที่นี่ และนี้แล้วเสด็จขึ้นสู่เวหาสปรากฏอยู่ที่เรือ จึงชฎิลอุรุเวลากัสสปะได้มีความดำริว่า พระมหาสมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแท้ ถึงกับบันดาลไม่ให้น้ำไหลไปได้แต่ก็ไม่เป็นพรานเหมือนเรา นี่ก็เป็นความคิดถึงซ้ำซากตลอด เลยจะเห็นว่าแม้จะเห็นมีอานุภาพมากมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างไรก็ตามในที่สุดท่านก็มาสรุปรวมอย่างนั้น สรุปรวมว่าไม่เป็นพรานเหมือนท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ ทำอะไรให้ดูมาเยอะแล้วนะฮะ แต่ว่าท่านอุรุเวลากัสสปะท่านก็ ไปลงตรงนั้นทุกทีแต่ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราทุกที เหมือนเราแน่ด้วยนะฮะ ก็ทรงดำริว่าโมฆะบุรุษนี้ได้มีความคิดอย่างนี้มานานแล้ว ว่าพระมหาสมณะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแท้แต่ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราถ้ากระไร เราพึงให้ชฎิลนี้สลดใจแล้ว จึงสัตย์กับอุรุเวลากัสสปะว่า ดูกรกัสสปะ ท่านไม่ใช่พระอรหันต์ ทั้งยังไม่พบทางแห่งความเป็นพระอรหันต์ แม้ปฏิปทาของท่านที่เป็นเหตุให้เป็นพระอรหันต์หรือพบทางแห่งความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่มี ประเด็นตรงนี้มีความสำคัญนะฮะคือความเป็นพระอรหันต์เนี่ย มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องของการปฏิบัติไปตามหลักอริยมรรคเป็นองค์8ประการ เพราะความเป็นพระอรหันต์ก็คือการได้บรรลุ นิโรธสัจ ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิบัติตามหลักของอริยมรรคเป็นองค์8ประการ และโดยการปฏิบัติตามหลักอริยมรรคเป็นองค์8ประการนั้นก็ทำให้สมุทัยมันดับ สมุทัยมันดับทุกข์ก็ดับ ก็แสดงว่าเมื่อกิเลสดับทุกข์ก็ดับ พระทัยของพระองค์ก็ยังเหลือเฉพาะนิโรธกับมรรค มรรคนั้นเป็นเหตุนิโรธเป็นผล แต่เป็นผลที่ถาวรอยู่ภายในพระทัยของพระองค์ ตลอดถึงพระอรหันต์ทั้งหลายก็มีลักษณะอย่างนั้นแต่ว่า ท่านอุรุเวลกัสสปะนั้น ไม่เป็นพระอรหันต์ด้วยยังไม่พบทางแห่งความเป็นพระอรหันต์ด้วย แม้ปฏิปทาคืออริยมรรคหรือการปฏิบัติของท่านในขณะนั้น การบูชาไฟการผ่าฟืนการขนทรายการผิงไฟการย่างกิเลส ตามความเชื่อถือของท่านเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่ทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาได้ ท่านก็ยังไม่ได้พบทางของความเป็นพระอรหันต์ อุรุเวลากัสสปะนั้นใจก็แข็งไปอย่างนั้นเอง แต่ว่าที่จริงแล้วนี่มันเจออิทธิปาฏิหาริย์ที่อัศจรรย์ซึ่งตัวเองทำไม่ได้เลยทั้งๆที่อ้างว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เนี่ย มันคงยอมสยบมานานแล้ว เพียงแต่ว่า จะแสดงอะไรออกมาก็ มันเสียเชิงคณาจารย์เจ้าลัทธิมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่เยอะ พอพระพุทธเจ้าย้ำเตือนเข้ามาอย่างนี้ไอ้ มานะความถือตัวพวกพยศต่างๆมันก็ลดลงไป ก็ อุรุเวลกัสสปะได้ซบเศียรลงที่พระบาทของพระผู้มีพระภาค และทูลขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระผู้มีพระภาคว่า ขอข้าพระพุทธเจ้าพึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนัก พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนกัสสปะ ท่านเป็นผู้นำเป็นผู้ฝึกสอนเป็นผู้เลิศ เป็นหัวหน้าเป็นประธานของชฎิลถึง500คน ท่านจงบอกกล่าวพวกเหล่านั้นก่อนพวกนั้นจะทำตามที่เข้าใจ ลำดับนั้นท่านอุรุเวลกัสสปะก็ เข้าไปหาพวกชฎิลที่เป็นบริวาร แล้วก็แจ้งความประสงค์ต่อชฎิลเหล่านั้นว่า เราปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะ ท่านทั้งหลายก็จงทำตามที่เข้าใจ คือให้เป็นอิสระเสรีที่จะสมัครใจประพฤติปฏิบัติยังไงก็ได้ ผู้ชฎิลเหล่านั้นคิดมานานแล้ว ปรารถนาใฝ่ฝันมานานแล้ว มองเห็นการไม่มีสาระไม่มีแก่นสารในลัทธิของตัวเองมานานแล้ว แต่ที่ไม่กล้าพูดก็คือเกรงใจอาจารย์ อาจารย์ไม่กล้าพูดก็เพราะอายลูกศิษย์ อันนี้คือเราจะเห็นว่าเป็นการเกรงใจในเรื่องที่ไม่ควรเกรงใจเป็นเรื่องละอายในเรื่องที่ไม่ควรละอาย มันก็เสียเวลาให้เนิ่นนานไปโดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา และเป็นการทำงานที่เรียกว่าเหนื่อยมากนะคือถ้าพูดถึงคิดว่าเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมาก คือไม่เคยไปเทศโปรดใครที่ต้องใช้เวลายืดเยื้อยาวนานขนาดนี้ ก็คงเป็นเดือนนะ คงอยู่กันเป็นเดือน แต่ไม่น่าจะเป็นเดือนสามหรอกน่าจะเป็นเดือนยี่ เพราะว่าถ้าเป็นเดือนสามมันก็มีปัญหาที่ตอนไปกรุงราชคฤห์ ไปโปรดพวกพระสารีบุตรพระสารีบุตรบำเพ็ญเพียรบรรลุต่อจากนั้น15วันนะฮะ จึงเกิดมาฆบูชาขึ้นมาเนี่ย คือเรานับวันเวลาดูแล้วเนี่ย เข้าใจว่าคงเป็นเดือนอ้ายหรือเดือนยี่ต้นๆนะ เพราะว่า ถ้าเรานับดูแล้วก็ ถ้านับวันที่พระสารีบุตรท่าน บรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์ ก็ตรงกับวันเพ็ญมาฆมาสพอดี ก็แสดงว่าพระสารีบุตรออกบวชในวันขึ้นค่ำหนึ่งเดือนสาม ขึ้นค่ำหนึ่งเดือนสามบำเพ็ญเพียรอยู่15วันก็ถึง15ค่ำเดือนสาม พระเจ้าก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ เพราะเหตุการณ์เหล่านี้มันก็น่าจะเป็นเดือนยี่ตอนต้นๆเดือนอ้ายตอนปลายหรือเดือนยี่ตอนต้นๆเนี่ย แต่อากาศมันก็หนาวแล้วนะฮะคือในชมพูทวีปในช่วงปัจจุบันเราจะเห็นว่าช่วงตรงนี้อากาศยังหนาวอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านอุรุเวลกัสสปะได้บอกกล่าวให้พวกชฎิลเหล่านั้น ทราบว่าจงทำตามที่เข้าใจ พวกชฎิลเหล่านั้นก็กราบเรียนว่าพวกข้าพเจ้าเลื่อมใสยิ่งในพระมหาสมณะมานานแล้วขอรับ ถ้าท่านอาจารย์จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะพวกข้าพเจ้าทั้งหลายก็จะประพฤติพรหมจรรย์ในพระมหาสมณะเหมือนกัน ต่อมาชฎิลเหล่านั้นได้ลอยผมชฎา เครื่องบริขารและเครื่องบูชาเพลิงในน้ำและพากันเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคซบเศียรลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาค แล้วก็ทูลขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระผู้มีพระภาคว่า ขอพวกข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัส ว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด พระวาจานั้นก็กลายเป็นอุปสมบทเป็นการบรรพชาอุปสมบทแก่ ท่านปุราณชฎิลทั้ง500นะฮะ ชฎิลนทีกัสสปะได้เห็นผมชฎาเครื่องบริขารเครื่องบูชาเพลิงลอยน้ำมา ก็แล้วได้มีความดำริว่าอุปสรรคอย่าได้มีแก่พี่ชายเราเลย ส่งชฎิลไปด้วยคำสั่งว่าพวกเธอจงไปจงรู้พี่ชายของเรา ดังนี้แล้ว ทั้งตนเองกับชฎิล300ได้เข้าไปหาท่านอุรุเวลกัสสปะ และเรียนถามว่าข้าแต่พี่กัสสปะพรหมจรรย์นี้ประเสริฐแน่หรือ ท่านอุรุเวลกัสสปะก็ตอบว่าแน่แล้วเธอพรหมจรรย์นี้ประเสริฐ หลังจากนั้นชฎิลเหล่านั้นก็ทลอยผมชฎาเครื่องบริขารบูชาเพลิงในน้ำแล้วก็ไปพาพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ขอกราบทูลบรรพชา ขอให้พระองค์ประทานการบรรพชาการอุปสมบทอีกเช่นเดิม พระเจ้าก็รับสั่งว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด วาจานั้นก็กลายเป็นอุปสมบทก็ตกลงว่าเข้ามาบวชเนี่ย800แล้วนะฮะ ทีนี้ชฎิลขยากัสสปะซึ่งเป็นน้องคนเล็กเนี่ยอยู่ทางล่างไปคืออยู่ทางขยาศีรษะ ก็เรียกว่าแม่น้ำขยาที่จริงก็เป็นแม่น้ำนิรันทรานั่นแหละก็ไหลลงไป ก็ถ้าเป็นแม่น้ำคนละสายกันน้ำมันจะไหลไปได้ยังไง ก็ ไหลต่อลงไปข้างล่าง ท่านขยากัสสปะ ก็ได้เห็นบริขารเหล่านั้น แล้วเข้าใจว่าจะมีภัยมีอันตรายแก่พี่ชายก็ พร้อมด้วยบริวารทั้ง200ก็มานะ มาเมื่อศึกษาสอบถามทราบความเป็นจริงแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ก็ลอยบริขารอีกอะลอยบริขารทั้งหมดอีก แล้วขอบวชในสำนักของพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็ทรงประทานพุทธโอวาท ว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดเช่นเดียวกับที่กล่าวตั้งแต่ คือหมายความว่าถ้าผู้บวช เป็นสามัญชนนะฮะเป็นพระโสดาบันเป็นต้นเนี่ย ก็จะทรงแสดงเต็มที่อย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเป็นพระอรหันต์อย่างพระยสะเนี่ยพระยสะไม่ได้แสดงอย่างนี้ พระยสะแสดงแต่ว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์ ไม่บอกว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ที่จริงพรหมจรรย์ท่านก็ปฏิบัติแล้วโดยอัตโนมัติ แต่ท่านเหล่านี้ยังไม่ได้พูดจาอะไรกันเลยนะฮะยังไม่ได้พูดจาอะไรกันเลย คือยังไม่ได้เทศได้สอนอะไรกันเลยเพราะใช้อิทธิปาฏิหาริย์กันตลอด มาอยู่กันเป็นเดือนๆนะฮะยังไม่ได้ถึงกับ เทศนาสั่งสอนอะไรแต่ว่า ก็เรียกว่าใช้อิทธิปาฏิหาริย์ล้วนๆแล้วก็สามารถเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของท่านเหล่านั้นได้ ก็สรุปว่า ผู้จะดินผ่าฟืน500ท่อนไม่ได้ แล้วผ่าได้ก่อไฟไม่ติดแล้วก่อติดขึ้นมาได้ดับไฟไม่ดับแล้วก็ดับได้ โดยการเพ่งอธิษฐานของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคทรงเนรมิตกองไฟไว้500กองปาฏิหาริย์ รวมแล้วก็เป็น 3,500 นะฮะ วิธี เป็น 3,500 วิธีซึ่งหมายความว่า ก็แสดง7ครั้งนะฮะ แสดง7ครั้งด้วยกัน ไอ้ส่วนที่พวกเทวดามาเฝ้าอะไรต่ออะไรที่จริงก็ไม่ใช่ปาฏิหาริย์คือพระเจ้าไม่ได้แสดงอะไร แต่ว่าเทวดาก็มาเฝ้าท้าวจตุมาราชมาเฝ้าพระอินทร์มาเฝ้าพระพรหมมาเฝ้าอะไรต่ออะไรเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับพระพุทธเจ้าไม่ได้ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อะไร แต่ปาฏิหาริย์ก็คือที่ทรงธรรมกับพวกชฎิลทั้งหลายเนี่ย จนผ่าฟืน500ท่อนไม่ได้หนึ่งแล้วก็ให้ผ่าได้เนี่ย ก็สองก่อไฟไม่ติดสาม แล้วก่อไฟติดก็เป็นสี่ดับไฟไม่ได้ ก็เป็นห้าให้ดับได้ก็เป็นหก แล้วก็ อธิษฐานให้เกิดไฟขึ้นมาเป็น500กอง ก็รวมแล้วก็เป็น7ครั้ง 7 5ก็35ครั้ง 3,500 ครั้งด้วยกัน ก็เรียกว่านานาปาฏิหาริย์ คือทรงแสดงปาฏิหาริย์โดยวิจิตรพิสดารมาก แล้วก็แสดงมากจริงๆ ตามปกติเราไม่ค่อยนำมาพูดกันหรอกเพราะว่า นั่นเป็นงานเป็นคุณสมบัติเฉพาะของพระพุทธเจ้า แต่อย่าลืมว่าเป็นเรื่องใหญ่อย่างที่เคยบอกไว้ในวันก่อนโน้นว่า คือถ้าเรามองในแนวสงครามนะฮะมองในแนวสงครามมาทำสงคราม การเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้าก็มีลักษณะเป็นธรรมเสนาคือกองทัพธรรม ที่จะยาตราเข้าไปในดินแดนต่างๆเนี่ย พระเจ้าก็มีชัยภูมิที่เหนือกว่าคนอื่น คือทรงสมบูรณ์ด้วยศีลที่เป็นอริยะ ไม่มีใครจะทัดเทียมพระองค์ได้ แล้วก็ ยิงได้ไกลนะฮะยิงได้ไกล ก็คือมองสังขารทั้งหลายเป็นไปตามกฎของพระไตรลักษณ์ แม้แต่ว่าที่ปรากฏมันยังไม่แก่มากไม่เจ็บมากไม่ตายมากก็ตามแต่ว่ามองเห็นว่า สังขารทั้งหลายนั้นตกอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์คือไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเสมอเหมือนกัน แต่ยิงได้ไวก็คือทำลายขุมกำลัง ยิงได้ไวก็คือรู้อริยสัจสี่ได้เร็ว แล้วก็ทำลายขุมกำลังข้าศึกได้ก็คือทำลายอวิชชาได้นั้นในภาคของการต่อสู้กับกิเลส แต่ภาคการเผยแผ่ศาสนานั้น มันเป็นยุทธวิธีเป็นยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการเผยแผ่ศาสนาเพราะว่า พระเจ้านั้น พระชนพรรษาอย่างน้อย แล้วก็ไม่เป็นที่รู้จักในกรุงราชคฤห์นอกจากพระเจ้าพิมพิสาร เพราะงั้นการ จะเสด็จเข้าไปในกรุงราชคฤห์เพื่อเปลื้องปฏิญญาของพระเจ้าพิมพิสาร แล้วเข้าไปโดยลำพังอย่างเงี้ย มันก็งานก็ไม่บรรลุเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคืองานที่จะต้องโปรดพวกชฎิลไปก่อนนะโปรดชฎิลก่อนเนี่ย เนื่องจากบารมีของท่านเหล่านั้นแก่กล้าขึ้น แล้วผ่านชบาพาชฎิลไปด้วยเนี่ยมันก็ มีส่วนช่วยอย่างสำคัญ ให้เห็นว่า พระเจ้าเป็นศาสดาแม้ของพวกชฎิลทั้งหลาย เพราะว่าคนในยุคนั้นหรือว่ายุคไหนๆก็ตามมาว่ากันตามความจริง มันมีความกระด้างโดยมานะมีความถือตัวมีความหยิ่งมีความอวดดี การจะยอมรับมาถือใครง่ายๆนี่มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย แต่โดยเนื้อหาสาระจริงๆเนี่ยเป็นการแสดงธรรมไปตามลำดับวาสนาบารมีของบุคคลเหล่านั้น คือเป็นที่ที่น่าทึ่งนะฮะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยใช้บารมีของลูกศิษย์ มาเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ธรรมะ พวกกษัตริย์ระดับมหาราช 3-4 พระองค์เป็นลูกศิษย์ กษัตริย์แบบสามัคคีธรรมหลายประเทศนะฮะสมัยนั้นก็หลายแคว้นนะฮะหลายแคว้นเนี่ยเป็นลูกศิษย์ แต่พระเจ้าก็ไม่เคยยืมมือท่านเหล่านั้นเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ศาสนา ในการแยกออกไปอย่างเด็ดขาดระหว่างศาสนากับการเมือง คือไม่เกี่ยวกันเลย คือเรามองแล้วเนี่ยเป็นจุดดีจุดของความเป็นศาสนานั้นเป็นความสมบูรณ์พร้อมของความเป็นศาสนา แต่ถ้าเรามองถึงยุคสมัยแล้วเราก็เห็นชัดเจนเหมือนกันว่าความเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์เนี่ย พอมาอยู่กับโลกมาอยู่กระแสของสังคมเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหา ที่มีลักษณะค่อนข้างเปราะบาง เราจึงถูกทำลายไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย เราถูกทำลายจากอำนาจของศาสนาอื่นจากอิทธิพลทางการเมือง จากลัทธิการเมืองต่างๆลัทธิการเมืองที่ทำลายพระพุทธศาสนาจำนวนศาสนิกหายไปเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ก็คือลัทธิคอมมิวนิสต์ ซึ่งเกิดขึ้นมาตรงช่วงนั้นก็70 กว่าปีนะฮะ ก็ทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยถูกกลืนโดยลัทธิคอมมิวนิสต์กลืนไป ถูกปกครองโดยลัทธิคอมมิวนิสต์ก็จะเป็นหมดทุกคนนั้นคงไม่ใช่หรอก แต่ว่าไม่ได้แสดงความเป็นพุทธศาสนิกชนออกมาโดยเฉพาะคนในประเทศจีน ในปัจจุบันก็คงมีเยอะแต่เราก็ไม่มีตัวเลข ว่าเวลานี้คนจีนกลับมาเป็นพุทธเท่าไหร่แล้ว ก็อย่าลืมว่าประชากรเขาตั้งพันกว่าล้านนะฮะ 1,200 ล้านกว่าแล้วมั้งทุกวันเนี่ย 1,300 1,200-300 ล้านแล้วมั้ง แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนามากเท่าไหร่ เพราะแนวตรงนี้ถ้าหากว่า ในปัจจุบัน อย่างเช่นประเทศอินเดียเนี่ยสมมติว่าใครสามารถเหาะไปได้เนี่ยฮะไปเทศที่อินเดียเนี่ยนะ สบายมากเลยอินเดียมันตื่นเต้นเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์มากอยู่แล้ว เพราะแนวอิทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันไม่ใช่แนวที่ ใช้ไม่ได้แต่ปัญหาว่าใช้เมื่อไหร่ ใช้กับใครใช้ในกรณีอะไรและใช้ไปอย่างไร มันเป็นการกำลาบ ความหัวดื้อความกระด้างความว่ายากสอนยากของบุคคลเหล่านั้น ให้ลดมานะทิฏฐิลงไป ไม่กระด้างมากเกินไป เพราะแนวตรงนี้เราเห็นชัดเจนนะถ้าพระพุทธเจ้าไม่ใช้อิทธิปาฏิหาริย์แล้วเนี่ย ยากนะฮะ คือกำราบท่านอุรุเวลากัสสปะได้ยาก เพราะทุกครั้งท่านจบลงด้วยคำว่า แต่คงไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ อย่างนั้นทุกที ท่านก็มีความสำคัญตัวว่าท่านเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ คิดอย่างนี้มันสอนกันไม่ได้เราเทศกันไม่ได้ นั่นก็แสดงให้เห็นว่าปาฏิหาริย์ทั้งสามประการของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่จริงทรงใช้ทั้งตลอดทั้งสามปาฏิหาริย์นั่นแหละ แต่อนุสาสนีปาฏิหาริย์มันมากกว่าเพื่อนคือความอัศจรรย์ของคำสอนมากกว่าเพื่อนเท่านั้นเอง ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี